สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาพบเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในพื้นที่ของตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ กับการที่นำวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นต้นคล้าค่ะ เชื่อว่านะคะหลายๆ คนก็คงจะไม่รู้จักแล้วล่ะค่ะว่าต้นคล้ามันมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเราเอาต้นคล้านี่แหละมาทำอะไรบอกเลยก็ได้ค่ะวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาดูงานจักสานต้นคล้านะคะ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของพื้นที่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลากันเลยค่ะ
วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นคล้า ต้นคล้าเป็นพืชล้มลุกประเภทเดียวกับหญ้า แต่มีคุณสมบัติที่โดดเด่น นั่นก็คือความเหนียว ลำต้นสูง และก็ยาว เปลือกมีความเหนียวทนทาน มีลักษณะคล้ายกับหวาย เหมาะมากกับการนำต้นคล้ามาทำการจักสาน เช่นเดียวกันค่ะ ที่บ้านอูเส ตำบลยุโป อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ชาวบ้านที่นี่ อย่างปอจิมูดอ ชายวัย 78 ปี ที่ยังคงนำต้นคล้ามาทำการจักสานเป็นเสื่อ เป็นอาชีพยามว่างให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่นี่ค่ะ ซึ่งก็ได้ไปเก็บต้นคล้าที่อยู่ริมคลองของชุมชน มาทำการจักสานได้ทั้งรายได้ และก็เป็นการทำกิจกรรมยามว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่เหงา และก็เป็นการออกกำลังกายอีกหนึ่งวิธีของปอจิมูดอด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ วันนี้พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่ตำบลยุโปนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์งานจักสานจากต้นคล้าใช่ไหมคะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็ได้อยู่กับปอจี้เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะปอจี้สวัสดีครั้งนะคะปอจี้ค่ะอันนี้ที่พี่ส้นถืออยู่เขาเรียกว่า
ครับ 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 กล้า
กล้าต้นคล้าหรือต้นกล้า
อ่า กล้ากล้าต้องกล้า
ต้นกล้า
อ่า
ต้นกล้าใช่ไหมคะไม่ใช่ต้นคล้าใช่ไหมต้นคล้าต้นคล้า
มันจะกล้าเหรอ กล้า
อันนี้นะคะคือต้นคล้าที่เราเห็นอยู่นี่ใช่ไหมนี่จะเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า
นี่ต้นมันเอาไปทำอะไรปอจี้นี่เอาไปทำอะไรคะ
ไปทำอะไรสัก
สาร
อ่า
จากสารเป็นเสื่อใช่ไหมคะแล้วปอจี้ทำมานานแล้วยัง
อ่าอ่า แต่แรกก็ทำนานแล้ว
อ๋อทำมานานแล้ว
อ่า
แล้วก็หยุดไปเหรอคะ
หยุดไป
แต่พี่ส้นเชื่อค่ะว่าคุณผู้ชมคะหลายๆคนหลายท่านอาจจะสมัยใหม่อย่าว่าแต่หลายคนเลยพี่ส้นก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละว่าต้นคล้ามันหน้าตาแบบนี้แล้วสามารถเอามาจากสารได้ใช่ไหมคะแล้วเราเลือกต้นยังไงคะที่แบบว่าจะเอาไปสาน
หลายคนนะ อ่า ได้ ต้นเลือกต้นเอาต้น อันนี้ นี่ได้ แต่นี่ก็ได้นี่
มันแก่เหรอคะหรือว่า
แก่
เอาแบบต้นมันแก่ๆ
ก็แก่แล้วเนี่ย
แล้วต้นคล้านี่ก็คือมันมีมานานแล้วใช่ไหมคะของพื้นที่ที่นี่ค่ะ
มีนานแล้ว
อ๋อมีนานแล้วแล้วทำไมถึงคิดมาแปรรูปมาเป็นงานจักสานต้นคล้าคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนพ่อแม่ผมเนี่ย
อ๋อคือทำมาตั้งแต่รุ่นรุ่นต่อรุ่นแล้วแล้วก็หยุดไป
หยุดไป
ทำไมถึงหยุดไปอ่ะ
อันนี้แล้วก็คล้าย <laughs> เหมาะมากอ่ะ
อ๋อมันมีผลิตภัณฑ์เยอะก็เลยหยุดไปแล้วพอตอนนี้ก็อยากจะแบบสืบสานอนุรักษ์ก็เลยมาเริ่มทำใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
ยากไหมคะมันแตกต่างกับพวกจักสาน กระจูดหรือว่าหนามเตยหนามอะไรเนี่ยมันมี
ง่ายง่ายอันนี้ง่าย
อันนี้ง่ายเหรอโอ้คุณผู้ชมอันนี้ง่ายแล้วเนี่ยพอเราตัดอย่างนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อคะ
ไปทำ พาไปเอาเปลือกมันออกเลย
อ๋อข้าวสารกับเปลือกเขียวๆนี่เหรอคะอ๋อ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพี่ส้นแล้วก็ปอจี้นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันตัด ต้นคล้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำวิธีอื่นๆกันต่อว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรา ตัดเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราพาไปที่บ้าน
พา มีแล้วตัด
ได้ตัดอีกนิดนะโอเคค่ะ หลังจากนะคะที่เราไปเก็บต้นคล้าจากริมคลองไหมเมื่อกี้ริมคลองนะคะปอจี้ขาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราก็จะมาทำโดยการผ่าซึ่งปอจี้จะใช้มีดพร้านี่แหละผ่าให้มันเป็นแบบเล็กบวกอย่างนี้ใช่ไหมคะพอผ่าเสร็จแล้ว
ครับ พา นะครับ พอเสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้ปอจี้ทำให้ดูค่ะคุณผู้ชมคะเอาผ่าเลยปอจี้คะผ่าเลยนะคะ
อ่า อ่า
โอเค ผ่าปุ๊บ ความยาวพี่ส้นดูอยู่ที่ประมาณน่าจะ1 ฟุตนะคะ
หนึ่งฟุตได้
1ไม้บรรทัดอ่ะแล้วก็พอผ่าเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวปอจี้เอานี้ให้พี่ส้นดูก่อนไอตัวนี้นี่คุณผู้ชมไอตัวนี้คือเป็นตัวช่วย ที่ปอจี้ทำขึ้นมันเองเขาเรียกว่าเป็นแบบภูมิปัญญาใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ลง
ที่เราผ่าเมื่อสักครู่ ปึ๊บ
ปึ๊บอ่า
แล้วก็เราก็ดัน
ดันไป
ปึ๊บเลยนั่นไงแล้วมันก็จะได้มาสี่เส้นแบบนี้ใช่ไหมคะนี่คุณผู้ชมคะมันก็จะได้มาสี่เส้นแบบนี้แต่เดี๋ยวยังไม่เสร็จแค่นี้นะเพราะว่าแบบเนี้ยมันยังสานไม่ได้ใช่ไหมป้าจี้คะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำเมื่อกี้พี่ส้นเห็นเมาะทำอยู่ก็คือว่าเอาไอ้ตัวไส้สีขาวๆนี่ออกใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใส่ออกอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวให้เมาะลองสาธิตดูคุณผู้ชมค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาไส้ออกเอาไส้ออก อ๋อแล้วถ้าเราใช้มีด
ไม่ได้
ปรูดไม่ได้
ไม่ได้
คือเส้นเปลือกนี่มันจะขาดเหรอคะ
อ่า อ่าไม่อันนี้มันไม่แตก
อ๋อ นั้นเราเดี๋ยวเราให้เมาะทำให้ดูก่อน
อ่า
อ๋อพี่ส้นเข้าใจว่าถ้าใช้มีดเหลาเลยพรึบนี้ มันยากกว่า
อยาก
แบบนี้ดีกว่าใช่ไหม
อ่า
อ๋อเดี๋ยวนะเราลองดูนะ โอเค พอเสร็จแล้วเป็นยังไงคะนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
อ๋อนี่เสร็จแล้วก็คือว่าเอาไอ้เนื้อขาวๆออกให้หมด
อ่า
แล้วพอเราได้แบบนี้เสร็จเราทำยังไงต่อ
เราตากแดด
อ๋อต้องไปตากแดดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทั้ง3คนค่ะปอจี้พี่ส้นแล้วก็เมาะนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันเนี่ยเหลาให้มันได้แค่เปลือกของต้นคล้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแดดกันใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราทำกันเลย
อ่าตากแดด อ่า
ความเก๋ของงานสานเสื่อต้นคล้ามองดูเผินๆก็คิดว่าเป็นการสานไม้ไผ่บ้างหวายบ้าง แต่ที่นี่เป็นการสานเสื่อต้นคล้าที่ทำมาจากไม้เนื้ออ่อน ขึ้นอยู่เป็นกอริมโคลนแม่น้ำ ใครจะคิดคะว่ามันจะสามารถนำมาสานออกมาได้สวยงามในฉบับของต้นคล้า ที่สื่อถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในอดีต ที่ทุกบ้านต้องมีเสื่อคล้าปูนอน เขาบอกค่ะว่าเสื่อคล้าปูนอนจะทำให้เย็นสบายค่ะ ส่วนการนำต้นคล้าก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนำต้นคล้ามาตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็รีดให้เป็นเส้นนำไปตากแดดให้แห้งดี แล้วก็นำมาสานตามลวดลายตามใจชอบ แค่นี้นะคะ ก็ได้เสื่อคล้าไว้ปูนอน หรือว่านั่งเล่นแล้วล่ะค่ะ
พอเราตากแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะมาเป็นแบบนี้แบบข้างบนใช่ไหมคะป้าจี้คะแล้วก็เรามาทำอะไรต่อคะอย่างนี้
ครับครับครับ
รี
รีบรีบก่อน
ดเพื่อที่ให้มัน
ให้มันนวลเลย
นิ่มด้วย แล้วก็มันก็จะเป็นลายเป็นร่องๆอย่างนี้
อ่า อ่า
พร้อมที่จะสานใช่ไหมคะ
ครับ
ความยาวนี้เกี่ยวไหมคะ
ยาวก็สี่อะไรเมตรแปดได้
ก็คือว่าต้องให้มันความยาวก็ต้องเท่ากันด้วยใช่ไหมคะ
ตอนเท่า
โอเค แล้วเดี๋ยวเราพอเรารีดอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาสานกันปอจี้ใช้เวลาสานนานไหมอ่ะ
อ่า นานแล้ว
นานไม่หมายถึงว่าผืนนึงเนี่ยค่ะ
คืนนึง
อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ถึง
2 วัน
2 วันได้
โอเคคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองหัดรีดกันแล้วพอเรารีดเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปสานกัน
อ่า
อันนี้เราก็อยู่ในส่วนของขั้นตอนสานต้นคล้าใช่ไหมคะ
อืม
มีสูตรไหมคะป้าจี้คะกี่เส้นเนี่ย
มีสุข ฮะ
กี่เส้นคะ
กี่เส้นเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 เส้นเหรอคะ
อ่า
อ๋อสูตรยังไง
ตอน
สลับ
อันนี้10นะ
ค่ะ
อันนี้15เราใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้เป็น15
อ๋อหมายถึงว่าทางนี้10เส้นทางนี้15 เส้นใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอ่าครับ
แล้วก็ทำยังไงสานเวลา
อืม
เว้น1เว้น2
อื
ยังไงคะ
ม
เว้น
นี่
สลับขึ้นลง
อ่า
งงไหมมี
อืม
เขาเรียกลายอะไรคะอันนี้มีชื่อลายไหม ไม่มี
หลายปัวพายครูอาจารย์
<laughs> ลายอะไรคะ อ๋อแต่มันมีชื่อแหละใช่ไหม
ไม่ชื่อมีชื่อแหละ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวให้ลองปาจี้ลองสอดดูค่ะ
อืม
สลับเว้น1เว้น2หรือเปล่า
อืม อันนี้
ลายอะไรนะ
ลายธรรมดา
วันนี้ อันนี้ธรรมดา นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบที่พี่ต้นนั่งนี่ใช่ไหมคะ นี่ที่พี่ต้นนั่งอยู่นะคุณผู้ชมดูสิพอเสร็จแล้วมันก็จะสวยนะเพราะมันจะเป็นเหมือนลายในตัวนะเพราะคล้าเหมือนกับที่เราทำนี่สิดูสิมันจะเป็นแบบเป็นร่องร่องพี่ต้นเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมเมื่อกี้ตอนที่ว่าเรา เขาเรียกอะไรนะเอาไอ้เนื้อขาวๆออกเนื้อของคล้าออกอันทำไมเราถึงไม่ใช้มีดเหลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้มีดเหลามันจะไม่ออกมาเป็นลายอย่างนี้
ไม่ออกอ่ะ
เราก็เลยใช้แบบภูมิปัญญาโดยการที่ว่าไปเอาออกกับไม้ใช่ไหมคะปักไม้แล้วก็รูดออกเนี่ยสังเกตดูค่ะผู้ชมค่ะมันจะเป็นลายเป็นร่องเป็นเส้นนี่แหละความสวยของมันอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
มันจะแตกต่างกับพวกหนามเตยอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะเพราะถ้าพวกเตยหนามอะไรเนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นๆอย่างนี้อันนี้สวยมากเลยดูสิโอเคเดี๋ยวเราสานกันค่ะ
เสื่อคล้าที่ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าศาสตร์คล้าถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่คู่กับการดำรงชีวิตของคนในชุมชนโดยการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่มาทำการต่อยอดจนกลายเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับชุมชนมาแต่ช้านานแต่ด้วยยุคกาลเวลาเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชุมชนมากขึ้นแต่จะทำอย่างไรให้เสื่อคล้าที่กำลังหายไปและไม่ได้รับความนิยมกลับมาเป็นที่ต้องการของทุกช่วงวัยและภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ยังคงอยู่ให้คนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าด้วยเหตุนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดยะลาก็ได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของช่องทางการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์เสื่อคล้าให้ภายนอกได้รู้จักและเห็นประโยชน์ของเสื่อคล้า
โดยต้นคล้านะครับก็คือมันมีอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นต้นทุนวัตถุดิบที่ดีนะครับเพราะว่าเราก็มีต้นทุนว่าที่อื่นไม่มีนะครับสองก็คือ คู่แข่งทางการตลาด เราไม่มีนะครับก็ ยังมีช่องทางอยู่ซึ่งตอนนี้ แถมเรายังมีองค์ความรู้อยู่ในพื้นที่นะครับที่สามารถสานต่อให้กับ ผู้สูงอายุในพื้นที่สามารถทำเป็นอาชีพเสริมหลังจากทำการเกษตรได้นะครับ ครับก็ตอนนี้ในส่วนของการตลาดนะครับก็พยายามส่งเสริมให้ทางกลุ่มนะครับก็จะนำผลิตภัณฑ์นะครับไปขายที่ตลาดเกษตรนะครับตลาดนัดเกษตรที่จังหวัดเกษตรหลังสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็จะ นำไปขายที่ตลาดประชารัฐนะครับคลองทรายในนะครับหมู่5นะครับตำบลยุโปแล้วก็จะส่งเสริมในรูปแบบการตลาดออนไลน์นะครับจำหน่ายผ่านช่องทาง Facebook นะครับเพื่อให้บุคคลภายนอกสามารถ มาซื้อสินค้าในตำบลยุโปได้นะครับผม
อันนี้ก็ เสร็จแล้วใช่ไหมคะปอจิคะอันนี้เราจะเป็นการเก็บมุม
เสร็จแล้วนี่จะเสร็จ เก็บมุม
เราเก็บโดยทำยังไงคะปอจิ
ทำแบบนี้
พับ
ทับ
คล้าลงแล้วก็ไอ้เส้นนี้คืออะไรอะคะ
เส้นไว้
เส้นหวายโอ้เอาหวายมาแล้วทำยังไงอะ
ก็เป็นเราเป็นเราเป็น
ค่ะเหลาให้มันเป็นซี่ๆแล้วก็ไม่เราสอดยังไงคะก็คือว่าเนี่ยถ้าเราพับอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดแล้ว
โอเคนะทำแบบไหนนะ โอ้สอดพับเก็บ นั่น นี่คุณผู้ชมอยากจะบอกว่ามันเป็นภูมิปัญญานะดูสิกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ยตั้งแต่ที่พี่ซ่อนดูมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่เราไปเก็บต้นคล้ามาเลยจากหนูริมคลองนู่น
มาเลยคลองมาเลย
แล้วกว่าเราจะมาตากแห้งกว่าเราจะมาสานกว่าโอ้ยกว่าจะเสร็จแต่ละผืนขายผืนเท่าไหร่อ่ะ
ผืน500
ผืน500เนี่ยไซส์ที่นั่งนี้เลยใช่ไหมคะ ผืน500คุณผู้ชม นี่ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูจนเสร็จเลย
วันนี้เราได้เห็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านอุเส ที่ได้นำภูมิปัญญาในการสานเสื่อคล้ายังคงสานเสื่อคล้าต่อไปเรื่อยๆแม้ว่าอายุก็มากขึ้นแต่ปอจิก็ยังคงสานต่อไปมันคือความสุขอย่างหนึ่งที่ปอจิได้ทำในทุกๆวันได้ใช้เสื่อคล้าได้ขายและใช้เวลาว่างให้กลายเป็นรายได้มันคือความสุขที่ปอจิต้องการมันคือความผูกพันกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีมาแต่ช้านาน
ก็ ช่องทางตอนนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยะลานะครับที่เบอร์ 0836900060 ได้ครับผม ซึ่งตอนนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ ตารางเมตรละ250 บาทครับผม
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ซอนค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลากับการที่นำวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นอย่างเช่นต้นคล้าที่เราได้พาคุณผู้ชมไปเก็บมาตั้งแต่ริมคลองใช่ไหมคะจนมาถึงการจักสานแล้วก็กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์จักสานต้นคล้าของที่นี่ค่ะคุณปจิค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากสนใจอยากจะสั่งซื้อ
อืม
มีเบอร์โทรไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ต้นคล้าจากสารต้นคล้านะคะที่นี่เขาเรียกบ้าน
ได้ได้ บันอุเส
อุเสใช่ไหมคะอยู่ในพื้นที่ของตำบลยุโป
ยุโป
อำเภอเมืองจังหวัดยะลาที่นี่ก็ยินดีค่ะอย่างน้อยนะคะเราก็ได้ช่วยการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของภูมิปัญญานั่นก็คือต้นคล้านั่นเองเพราะปกติพี่ต้นคิดว่า เชื่อว่าคนรุ่นใหม่นี่แหละอาจจะไม่รู้จักแล้วว่าต้นคล้ามันหน้าตาแบบไหนแต่วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาให้เห็นแล้วค่ะว่าต้นคล้าก็คือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาจักสานได้และที่สำคัญเราก็จะได้ช่วยการสืบสานภูมิปัญญาให้คงอยู่ต่อไปค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จัก